ก่อนอื่นนะคะ กราบขอบพระคุณ newcastle ที่เปิดบ้านเอาชนะ แมนเชสเตอร์ ซิตี้ ได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ผักรู้สึกว่าเป็นเกมสำคัญที่น่าจะกระทบเส้นทางลุ้นแชมป์อยู่นะคะ เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ arsenal เอาชนะสเปอร์ได้เนี่ย ช่องว่างจะกลายเป็น เจ็ด แต้มทันที ซึ่งก่อนหน้านี้ซิตี้อ่ะผักว่าฟอร์มดีเป๊ปเนี่ยก็จัดผู้เล่นชุดเดิม สาม นัดติดแล้ว ที่ดูเหมือนจะเริ่มเล่นเข้ากันเข้าจังหวะ แล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่ซิตี้จะเก็บแต้มได้ยาวๆ แต่ก็ดันพลาดแพ้ไปนะคะ จริงๆฐานะแฟน arsenal เองก็ยังคิดว่าไม่น่าแพ้นะ อย่างอย่างดีอาจจะเสมออะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆเกมนี้มีโอกาสเยอะมากตั้งแต่ครึ่งแรกเลยค่ะ มีหลายจังหวะที่น่าจะเป็นประตู แต่ก็ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ไม่ได้มีใครยิงได้เนาะจนมาครึ่งหลังอะแล้วทุกประตูที่เกิดขึ้นน่ะ เกิดขึ้นในเวลาสั้นๆเองนะคะ จากฮาวิบานส์ยิงประตูแรก ส่วนซิตี้เนี่ย ก็ตีเสมอได้น่าจะ ห้า นาทีถัดมามั้ง แล้วอีกไม่นาน newcastle ก็นำอีกรอบ แล้วบรูโน่เนี่ยโหม่งชนคานแล้วบาร์นส์เนี่ยตามซ้ำเข้าไป คือมันเช็ค วี เอ อาร์ ค่อนข้างนานมากแบบลุ้นมากจริงๆ แต่สุดท้ายก็ได้ประตูนะคะ ส่วนอีกจุดวันนี้ที่เห็นคนพูดกันเยอะก็น่าจะดอนนารุม่าวันนี้ผักว่าเซฟเยอะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องของแฟนซิตี้ให้เขาไปคุยกันเอาเอง <laughs> แล้วสุดท้ายเนี่ยบาร์นส์ก็ทำประตูขึ้นนำได้ง่ายๆ จริงๆก็เป็นผลดีต่อ arsenal ค่ะ มีโอกาสทำแต้มหนีไปไกลขึ้น ไม่อยากแข่งกับใครอยู่ที่ตัวเองมากกว่าว่าจะทำได้ไหม แล้วก็ส่วนฝั่ง newcastle เนี่ยสถานการณ์ดูดีขึ้นเรื่อยๆเลย เพราะว่าก่อนแข่งเนี่ยอยู่ห่างแค่แต้มเดียวเองจากโซนตกชั้นนะคะ พอได้ สอง ประตูบวกกับการกลับมาของสองฟูลแบ็กเนี่ยทำให้ทีมดูมีพลังขึ้นแบบเห็นได้ชัดก็ถือว่าผลเป็นใจค่ะวันนี้